ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมหน้าคุ้นๆจังเลย
หน้าคุณที่คุณด้วยเราสลับที่ไหมไม่ต้องเพราะตอนนี้เรามีไฟแห่งเทพเจ้าอยู่ข้างหลัง
อ๋อเทพเจ้าดาวเหนือ
ใช่เทพเจ้า
ดาวอะไร
<laughs> ดาวยอ
ดาวพ่ออะไร
ดาวพ่อต้อ
งงงง
คนดูงง
งง
คนใต้ไม่งง
วันนี้ครับเราจะมาด้วยคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะล่อตีนนิดนึง
ครับ
Android 25,000 ปะทะกับ iPhone 50,000 คือปัจจุบันนี้มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนละ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเอามือถือที่มันราคาต่างกันเยอะๆมาเทียบเนี่ย
ครับ
มันจะสู้ไม่ได้ แต่ในปัจจุบันนี้
ครับ
iPhone ราคาแพงขึ้น
อืม
Android ราคาก็แพงขึ้นแต่ได้ความคุ้มค่ามากขึ้นในราคาที่ถูกลง
ครับผม
นะครับทีนี้ก็เลยอยากจะรู้ครับว่าเอ้ยถ้าเราเอา Android สัก 20,000 กลางๆเทียบกับ iPhone ที่ราคาแพงกว่า 2 เท่าเนี่ยมันจะมีความต่างเยอะแค่ไหน
อืม ครับ
แน่นอนว่าสิ่งที่คุณจะต้องตั้งธงอันดับแรกก่อนเลยนะ Android ราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ไม่อาจชนะ iPhone ที่แพงกว่า 2 เท่าได้
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะมีแบบบางอย่างที่มันพอจะเหลื่อมกันได้นิดนึงหรือบางอย่างที่แบบแลดูจะคุ้มค่ากว่าในเรื่องของ
อืม
performance
ก็ถือว่าโอเค
ก็โอเคแล้วก็ถูกกว่าเท่าหนึ่งอ่ะ
ครับ ใช่
ส่วนคุณจะตัดสินใจซื้อยี่ห้อไหนอันไหนแล้วแต่คุณคลิปนี้ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะครับเราแค่อยากจะรู้แล้วก็เอามาทำให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน
ใช่ อยากจะมาแชร์
คือเราทำคอนเทนต์นี้มานานแล้ว
แต่จริงๆคลิปนี้เนี่ยเราตั้งธงเลยนะว่าเราจะมาขิงกันแล้วกันหาข้อดีมาสู้กันให้ได้เยอะที่สุด
ใครอยู่ทีม iPhone ไปอยู่กับฝั่งแบงค์
มา
ใครอยู่ทีม Android อยู่กับผม
ครับ เดี๋ยวได้เจอ
เริ่มจาก spec ก่อนเลยแล้วกัน
ครับผม
ฝั่ง Android เขาเหนือกว่าอยู่แล้ว
เอ้ยคุณก็เวอร์ไป
คุณเปิดมาเลยหน้าจอคุณยังไง
ของผมนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น Super Retina OLED ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วความละเอียดเป็น
อ่าฮะ
Full HD Plus Refresh Rate 120
ถ้าในราคา 50,000 ส่วนใหญ่ก็จะได้หน้าจอประมาณนี้
ครับ ใช่เฮ้ยสีจอผมสวยนะคุณ
จริงเหรอ
จริง
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่แล้วของคุณเป็นยังไงอะ
ผมอัปเดตอยู่
<laughs> เนี่ยคุณไม่พร้อมอ่ะคุณดูดิ iPhone นี่เขาอัปเดตให้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเลยนะ
เหรออ่ะของผม
มัน มาแล้วเหรอ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็น Android นะครับมันมีให้เลือกหลาย
ครับ
type หลายหน้าจอจะมี
อืม
2 แบบ
ครับ
1 ก็คือจอ 2K 120 Hz กับอีกแบบหนึ่งก็คือจอแบบฝั่ง gaming ครับ
ครับ
1.5K แต่ว่าเป็น 144 Hz
เฮ้ย
แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกจอแบบไหน
ครับ
นี่ คุณจะมีเสียง <laughs> แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนจอ panel ก็จะเป็น AMOLED ทั้งหมด
อืมถูกต้อง
ตัว panel หน้าจอ AMOLED ก็จะได้เป็นแบบพวก LTPO ด้วยกันหมดแล้วแล้วแต่คุณจะเลือกในท้องตลาดของ Android เขามีให้เลือกเยอะคุณไม่ได้มีอยู่แค่แบบ
อ๋อ
6.7 กับ 6.1
เฮ้ยของผมมาเขาก็แบบ optimize แบบเดียวไงของคุณหลากหลายกว่าจะได้รับการ
ก็จริงของมึงว่ะ
optimize ก็
ว่ะเฮ้ยนี่กูเห็นด้วยนี่กูเห็นด้วยนี่กูเห็นด้วยนะ
<laughs> เอากว่าจะถั่วๆกันไปถึงอะโอ้โหคุณนะ
ไม่แต่บางคนเนี่ยเขาชอบจอใหญ่ไงบางคนชอบจอยาวบางคนชอบจอโค้งบางคนชอบจอแฟลตของคุณเนี่ยมีแต่จอแฟลต
อ๋อ อ๋อ ของผมดีแล้วผมไม่ชอบจอโค้งมันลั่นบ่อย
อ๋อแต่ผมชอบไงจอโค้งมันดูแล้วมันหรูหราปาร์ตี้
เออ แล้วลั่นบ่อยไหม
บ่อย เฮ้ยแต่อย่างน้อยกูมีให้เลือกไงของผมอะเฟรมเครื่องมีเลือกหลายแบบมีตั้งแต่พลาสติกมีตั้งแต่โลหะธรรมดา
อืม
หรือแม้กระทั่งบางตัวถ้าเป็นพวก gaming phone อะตัวเฟรมเนี่ยจะมีถึงขั้นแบบช่วยลดอุณหภูมิได้ด้วยเป็นส่วนหนึ่งของระบบระบายความร้อนได้ด้วย
ครับ เฮ้ย เออ
สูงสุดที่ลดได้เนี่ย2 องศานะ
โอ้จริงเหรอเฮ้ย
และผมมีอัปเดตขึ้นมาอีกตอนนี้ อัปเดตเยอะเนาะ
อัปเดตเยอะเยอะจริง
แล้วประเด็นคือก่อนหน้าที่เราจะทำรีวิวอะ
อืม
อัปเดตไม่มากูทำรีวิวเสร็จปุ๊บตัดต่อเสร็จปุ๊บ
มา
มารัวๆเลยโอ้ยแก้กล้องแก้เกมที่ frame rate drop แก้จอที่ lag
อืม
ดี
ก็โอเคแล้ว
ก็แล้วแต่ว่าความชอบคุณเป็นยังไง
ครับนี่ขนาดจอยังเดือดขนาดนี้
นะครับ แต่โดยภาพรวมนะสำหรับผมนะผมว่า Android 25,000 สู้กับ iPhone ได้เพราะ iPhone เนี่ยมันเหมือนอยู่กับที่อ่ะคือ Android มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นแบบ
ครับ
25,000 หรือว่าแบบพวกเรือธงเริ่มต้นเนาะ
อืม
ก็จะโดนให้แค่ 90 เดี๋ยวนี้ 25,000 คุณได้ถึงขั้น 144 หรือ 2.5K ที่เป็นแบบ 120 แล้วค่าความเป็นสีก็เท่ากันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นโซเชียลอ่ะ
ใช่ อืม
ความลื่นไหลตอนเล่นยังไงซะ 120 ใน iPhone มันก็ติดไม้ติดมือกว่าอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้องและอย่างคือ iPhone มีแค่ 6.1 กับ 6.7 เลือกง่าย
มัน optimize ง่ายแอปอย่างของ
ใช่
Android เนี่ยมีบางแอปนะที่เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแบบถ้าไม่ใช่ของ Google อ่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเกม eFootball น่ะถ้าเป็น Android เนี่ยติดแถบดำ
ใช่แต่ของ iPhone
ไม่มี
ล้ำเข้าไปในติ่ง notch ด้วย
yes
Dynamic Island เป็นไงบันทึกหน้าจอปุ๊บ
บันทึกหน้าจอปุ๊บเกะกะเลย
<laughs> ติดมาด้วย
<laughs> ติดมาด้วย
รู้เลยว่าใช้อะไร
ให้รู้ว่ามีไง
นะครับก็อันนี้แชร์ให้ฟังนะ CPU
ครับ ครับผมยังไงของคุณ
ความแรงคุณเท่าไหร่
ของผมเหรอ A17 Pro Bionic แรงไม่แรงไม่รู้แต่ขี้คล่อง
เฮ้ยแรมเท่าไหร่แรมเท่าไหร่
แรม8ครับผม
Storage เท่าไหร่
128ครับผมตั้งต้นนะคุณอย่าเพิ่งขิงกันสิ ของคุณเป็นยังไงอ่ะ
ของผมเหรอเอาแบบ basic basic เลยนะ Dimensity 9300 กับตัว
ครับ
Snapdragon 8 Gen 2 หรือ 8 Gen 3
ถ้าเป็นตอนนี้ก็8 Gen 3
ใช่แต่เรื่องแรมเนี่ยผมสู้ได้
ยังไง
แรมผมเนี่ยส่วนใหญ่ Android นะถ้าเหลือราคานี้นะ12 กิก
เฮ้ย
ดีๆหน่อยก็16 กิกแถม Android 13 ขึ้นมา
ครับ
มีฟีเจอร์ขยายแรม
เฮ้ย Extender RAM
จาก 16 สมมุตินะตัวนี้ 16 กลายเป็น 16 เพิ่มขึ้นไปอีกกลายเป็น
โอ้ 32
32 เยอะกว่าแรมโน้ตบุ๊กกูแล้วตอนนี้
แล้วได้ใช้ไหม
ก็ได้ใช้ ก็เปิดแอป 2 แอปไง
<laughs> อ๋อ
ผมเปิดได้ 50 แอปนะคุณ
เฮ้ยคุณเปิด50แอปก็ค้างยับเลยดิ
ก็ใช่
เอา
แต่คุณมีแค่ 8 อ่ะ
8ผมอ่ะบอกเลยว่าแรงกว่า12หรือ16ใน Android ด้วยอ่ะ
เอ้ย
จะมาดูดิครับเดี๋ยว
ตบปะล่ะ เฮ้ยแต่ storage อ่ะเนี่ยคุณเถียงผมไม่ได้ละอ่ะยังไงของคุณถ้าเกิดคุณซื้อ
อ่ะ
15 อย่างเงี้ยอ่ะ15 Pro คุณเริ่มต้นคุณเป็นอะไร
ของผม128ครับ
ทำไมของคุณน้อยจัง
ของผมไม่เน้น storage ครับของคุณเท่าไหร่
ของผมอ่ะเดิมๆนะ
เฮ้ย
512 25,000นะผมได้512แล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรผมซื้อ SSD เอา
คุณรวยอ่ะ
คุณรวยรวยอยู่
เฮ้ยผมก็ต่อได้ดีผมอ่ะ
โอ้โห
ผมมีบางตัวของโซนี่อ่ะผมใส่ดีการ์ดได้อยู่เลย
ตัว ผมซื้อคลาวเอา90 บาทได้200 กิกไป
แต่เสียทุกเดือนนะ
เสียทุกเดือนนะ
แล้วแต่ความชอบถ้าเกิดว่าซื้อ 15 Pro Max เนี่ย 15 Pro Max เริ่มต้นมันเท่าไหร่นะ 48,000 4890 15 Pro Max ก็ได้ละ
ครับ
256ก็โอเคนะแต่ถ้าเป็น
อุ้ย ใช่ครับผม
15 เนี่ย 15 Pro เนี่ยจะได้ 128 ก่อน
128ใช่
ถ้าอยากจะเอาให้เท่ากันเลยที่เป็นแบบพวก 512 ก็ผมจำได้เลยว่าถ้าเป็น 15 Pro ไปเป็น 512 เนี่ย 50,000 กว่าๆประมาณนี้ก็ถือว่าแพงอยู่
ก็แพงอยู่ ก็แพงอยู่ใช่
ผ่านไปก็จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่กับ fast charge ของคุณส่วนใหญ่แล้วราคานี้คุณได้แบตเท่าไหร่
3,000บวกบวกนิดหน่อย
4,000 4,000 นิดๆถ้าเป็น 15 Pro Max ก็ 4,000 นิดเดียว
fast charge ก็25น้อยๆหน่อยต้องซื้อเพิ่มด้วยในกล่องให้มันแค่สาย Type C ที่รองรับแค่
USB 2.0 ดูเศร้าอย่างวะ
อันนี้ผมไม่เถียง option เสริมผมเยอะ
อ๋อ แหมคุณนี่เหมือนแบบรถหรูไงซุปเปอร์คาร์เวลาคุณไปซื้อเห็นไหมต้อง
เออ ใช่ไหม
config
ของผมมันต้อง limited หน่อยกว่าจะหาอะไรที่มันรองรับกับผมได้อะ
สรุปเป็นข้อดีวะเนี่ยของผมนี่ถ้าเป็น
ยาก
Android งบสัก 25,000 นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคานี้จะได้แบบ fast charge เริ่มต้นเลยที่ประมาณสัก80 วัตต์60 วัตต์หรือถ้าเก่งๆหน่อยก็100 วัตต์โหดๆก็120 มิลลิแอมแบตก็สตาร์ทเลยครับเบาๆเบเบก็ 5,000 4,800 ต่ำสุดเลย 4,800 5,000 แบตเป็น2เซลล์
อืม ครับ โอ้ โห ครับ
แบตเสื่อมช้า
อืม
แบตเป็นกราไฟต์
โอ้โห
แบตแม่งใช้ได้แบบ4 ปีแบบ fast charge ทุกวันไม่พังไม่ต้องเปลี่ยนทุกปีเหมือนของคุณปีละ
ยัง
3,000 ต้องเปลี่ยนแล้ว
นี่คิดแล้วก็จะเปลี่ยนแล้วเนี่ย
อะแดปเตอร์ชาร์จอะผมอะ100 วัตต์นะของมึงเท่าไหร่20
เออ
วัตต์ต้องซื้อเพิ่ม
20 ซื้อเพิ่มครับ
ของผม120 วัตต์ให้มาเลยในกล่อง
เฮ้ย
ในนี้ถ้าแกะมานี่มีโฉนดที่ดิน
เฮ้ย
มี
หนี้สินไม่เอานะ
ไม่เอาอะ <laughs> คือผมให้มาเยอะ
เออให้มันเยอะ
สายไทซีผมก็มีมาให้เข็มจิ้มซิมผมแถมมาให้
เอ้ยคุ้มว่ะ
สติกเกอร์บางรุ่นนี่แถมสติกเกอร์ด้วยไอ้สัตว์มียันโค้ดเกม
แต่โค้ดในเกม
กูงงมากเลยของหัวเว่ย
ครับ
มีเล้า VIP สนามบินให้
มี EVIP ด้วย
มี EVP ประกันเพิ่มเป็น2 ปีมีคอร์สตีกอล์ฟขี่ม้าประกันสุขภาพประกันเดินทางต่างประเทศ
โอ้ อันนี้คือ Android เหรอ
Android อย่าให้กูขิงกูบอกเลยถ้าเรื่องของแถม benefit เนี่ยคุณสู้ไม่ได้
แต่ของผมรักโลกไงรักโลกล้วนๆเลย
การละครอะนะ
ละครคุณธรรม
เอาละ
อย่าไปบอกเขานะ
Not too bad.
กล่องอะเท่านี้แต่อุปกรณ์เสริมจำเป็นที่ต้องซื้อเพิ่มอ่ะอีกประมาณนี้สุดท้ายรักโลกโอเครักโลกรักโลกเฮ้ย
เออ เออ
Action Button
เออผมก็ยังมีอยู่
Wireless Charge
wireless charge อ่ะผม
กันน้ำกันฝุ่น
มี
USB 3.2
ก็มีแล้วก็ที่สำคัญคือ Ecosystem ไงล่ะคุณ
เออว่ะ AirDrop
แตะหัวปุ๊บส่งได้ปั๊บ
เออว่ะ
เออ
Android กูมีอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อนสิ
เฮ้ย Android มีจุดหนึ่งที่ iPhone ไม่มี
อะไร
1 IR Infrared
อ่า
ผมขิงอ่ะผมชนะ
ใช่ผมโหลดแอปเอา
เออว่ะ ไม่เด็กกูต่อกับแอร์ไงต่อทีวีเนี่ยกูต้องพกรีโมท
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ต้องพกรีโมทแอร์แล้วผมเปิดแอร์ภายในโทรศัพท์
ทำไม รวยจังวะ
Mi Home อะไรพวกนี้ผมโหลดมาผมครบ
อ๋อเออว่ะที่มันทำได้
เดินเข้าบ้านนี่ตบมือสองทีนี่ไฟติดทั้งบ้านเลยตกไอโฟนอย่างนี้
ตบไอโฟนใครได้แต่ไม่ใช่ iPhone กู
ทดสอบความแข็งแรง
ทดสอบ
เพราะว่าเราติดฟิล์มของ Apple นี่ไงตอบ test ให้ดูแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแท้
ดับ test อ๋อแข็งแรงแข็งแรง อีกอย่างหนึ่งที่ iPhone ไม่มี
นั่นก็คือ
Wi-Fi 7
อ๋อเออใช่ของผมได้แค่
ของคุณ
6E E อะไรป่ะ
ด่ามึงเลยเนี่ย
<laughs> แล้วก็มีอะไรบลูทูธของผมก็
ที่
5.3 อ่ะ
ผม 5.4 อ่ะ
คิงปะเนี่ย
จริง
นี่คุณคิงเหรอ
ก็ Android เดี๋ยวนี้มันก็ 5.4 กันหมดแล้ววะแต่จริงๆแล้วทุก
อ๋อ
device ที่ขายทุกวันนี้ถ้าเป็นหูฟังนะก็ 5.3
ใช่ของผมตามเทรนไงถ้าเหลือได้
ว่ะ
optimize อะไรอย่างงี้ไงเออ
เออว่ะก็จริงไงที่ทุกวันนี้หูฟังกูก็เป็นแค่ 5.3 นี่ก็เก่งแล้วนะน่าจะประมาณนี้นี่คือความแตกต่างจริงแล้วทางฝั่ง
เออ นี่
Android ก็จะมี option เสริมสำหรับบางตัวด้วยนะเช่นลำโพงคู่ที่ดีกว่าหรือบางตัวก็มีพวก 4D Shock มอเตอร์สั่นอันเบิ้งๆนะครับหรือว่าจะมี option เสริมเช่นอย่างถ้าเป็น
อ๋อเออ
iQOO เนี่ยก็จะมีพวกแตะเวลานิ้วเปียกอะสามารถแตะได้หรือว่าแบบ
อืม ใช่
boost touch sampling ขึ้นมาให้กลายเป็น 2,000 เฮิร์ตซ์ได้แต่สำคัญที่สุดเลยสำหรับผมที่ผมชอบและเป็น
อืม
option เสริมที่น่ารักมากเลยนะคือค่า pulse width modulation เวลาเราหรี่แสงเบาอะ
อ๋อ
แล้วมันจะ flicker น้อย
หูยหูมืดเลยอ่ะ
คือเวลาเราใช้แสงจอน้อยๆ อ่านหนังสือครับซึ่งบางคน sensitive มากๆก็รู้สึกแบบปวดตาแต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆที่มันเป็น pulse width modulation มันสบายตามากๆซึ่ง iPhone ยังไม่มี
อ๋อ
Samsung ยังไม่มีแต่ Android ยี่ห้ออื่นมีหมดแล้วเป็นไง
อืม อันนี้เป็นข้อดีเนาะ
หลายๆอย่างผมว่า Android 25,000 ก็พอสู้ได้นะ
จริง
คือย้ำอีกทีนึงนะครับว่าเรามาขิงกัน
<laughs> เรามาขิงกันนะ
และราคาเนี่ยเราพูดว่าห่างกันครึ่งหนึ่ง
2 เท่าใช่ก็สู้ได้ประมาณสัก 80-90% เลย
ผมว่าได้ 70เนี่ยต้องได้ ทีนี้ถัดไปแบงค์เรื่องของการเล่นเกม เอาแบบ RV ไหม
<laughs> เอาเหรอ
iPhone 15 Pro กับ 15 Pro Max คุณเป็นยังไงบ้าง
ของผมเหรอของผมเป็นเจ้าแรกๆของโลกเลยดีกว่าที่สามารถปรับ120 เฟรมได้แบบไม่ต้องแฮก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอะไรจะพูดอะกูว่าปรับได้เดี๋ยวกูแฮกเอานิดนึงเองอะเปิดได้ไม่ได้การันตีก็จะลื่น
ถูกต้อง
แต่เปิดได้
เปิดได้นะเวลาปัจจุบันนี้เปิดได้แล้วก็ยิ่งเปิดไวก็จะได้รับการ optimize ไวทัน
มึงเปิดได้มา2 ปีแล้วนะไหน optimize ยังไง
optimize ให้มันเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าจริงนะ iPhone นะครับทุกวันนี้เวลาเราเอาไปเล่นเกม RV แบบ120 เฟรมเนี่ย
ตาแรกไม่เป็นไร
ตาแรกไม่เป็นไรตาต่อไปยับ
ตาถัดไป
<laughs> จริงอันนี้คือเรื่องจริง frame rate ที่มันเยอะถึง120 เฟรมเนี่ยมันมี gap ช่องว่างระหว่าง0ถึง120 เยอะมากแล้วเวลามันเล่นเนี่ยมันอาจจะมีค่าแกว่งอยู่บ้างนะครับแต่พอเล่นเกิน30 นาทีเนี่ยมันจะไม่แกว่งละมันจะลดฮวบ <laughs> ที่แบบเห็นต่ำสุดจากที่เคยลอง
มันจะเหลือแบบ50
test มาคือ27อันนี้คือค่าที่แบบเราคิดว่าใน iPhone เราน่าจะรับไม่ได้แน่ๆเพราะว่ามือถือเนี่ยมันมูลค่า
50,000อ่ะ
50,000 อะเล่นในเกมที่แบบ
ธรรมดามากๆอ่ะ
มันก็น่าจะมีแบบแค่เรื่องนี้ที่ผมรู้สึกว่าเสียเปรียบคุณอยู่แต่ว่าเรื่องอื่นผมว่าผมก็ได้เปรียบอยู่ใช่
เอาผมบ้างดีกว่า
อะยังไงคุณ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาแค่ RV นะผมไม่ต้องมาถึง 25,000 หรอกผมให้10,000 เดียวพอ
10,000 เดียวก็พอจริงจริง
ผมกล้าตบอ่ะเจอผมได้แต่ถ้าเกิดว่า 25,000 เนี่ยคุณจะได้แบบพวกตัวที่มันเป็นแบบพวก Snapdragon 8 Gen 2 หรือแบบ8
อืม
Gen 3 ได้ในบางตัวคุณก็พอสามารถจะจับต้องได้ถ้าเป็นแบบพวก8 Gen 2 หรือ8 Gen 3 นะแล้วคุณไปแฮ็กให้มันเปิด120ได้โหผมบอกเลยว่าแม่งแบบโคตรสวรรค์120แบบนิ่งๆลื่นๆ
ครับ เคยเห็นแล้วเพราะว่าเราเคยแฮกกันแล้วต้องบอกก่อนว่ามันเนี่ยเป็นเวอร์ชันแฮกที่มันไม่ควรจะเสถียรขนาดนั้น
ใช่
คุณมั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ย
มันเปิดให้เล่น
มันเปิดได้เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนั้น
ดีจริงคืออาจจะมาจากตัวแรมที่ Android มันให้เยอะด้วยแหละส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นเพราะ
อืม
performance เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟน Android มันก็ไม่ได้แย่แล้ว AnTuTu แม่ง2
อืม
ล้านกว่าอย่างเงี้ย
ใช่
iPhone เนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามว่า performance ไหวไหมเหลือเฟือที่แต่มันไม่มีพวก vapor chamber แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมรู้สึกว่าปัญหาของมันอ่ะไม่ได้อยู่ที่ความแรงเว้ยไม่ได้อยู่ที่การ
เนาะ
optimize ด้วยปัญหาของมันอยู่ที่ความร้อน
ครับ ใช่
ถัดไปเป็นเกม PUBG
ใช่ครับ
PUBG อ่ะแบงค์ให้ใคร
PUBG เหรอจริงๆอ่ะ iPhone ผมสู้ได้ตรงนี้ว่าผมเปิด 90 แล้วผมเล่นได้ลื่นและผมบันทึกหน้าจอออกมาภาพสวย
เออว่ะ
stream เกมออกไปสวย
อันนี้เห็นด้วย
ลื่นไม่ลื่นอีกเรื่อง <laughs> เราอัดหน้าจอมันก็ไปเพิ่มภาระให้เขาอะเนาะอัดหน้าจอออกมาภาพสวยครับผม
เอา เออว่ะ เป็นสายแบบสายเล่นแล้วก็ stream ด้วย
ใช่ทำคอนเทนต์ก็ได้
แต่ว่าต้องหาพัดลมให้มันสักหน่อยหนึ่งนะมันก็ปัญหาเดิมอ่ะ
ปัญหาความร้อนเรื่องจริงนะ
แต่ 50,000 เลยนะเว้ย
เออ
นี่ของกูนี่จริงๆถ้าเกิดว่าจะเอา PUBG นะ
อ่ะ
จะเอา90นะคุณซื้อโพโก้อะ
โพโก้
Dimensity 8,200 อ่ะ
อ๋อ X4 GT
10,000 กว่าบาทไม่ต้องมาถึงขั้น 25,000ถ้าเกิดว่าคุณจะเอา
คือ
25,000 นะ
ยังไง
PUBG 90 พร้อมบันทึกหน้าจอแบบรื่นๆ
เอ้ย
ต่อให้ Pro Max เลยนะ
เออ
แล้วถ้า Pro เป็นไง
ไม่แต่ผมมีตังค์ไปซื้อพัดลมมาติดดิ
อ่ะสมมติมึงไปมหาลัยอ่ะมึงเอาพัดลมไปยังไง
นั่นน่ะสิก็แบก
อ่ะ คนซื้อมือถือ 50,000 ดูวุ่นวายแล้ว
ดูวุ่นวาย
มึงบันทึกหน้าจอได้กี่เฟรม
ของผมได้60แบบลื่น
ของผมมีหลายกล้องให้เลือกถ้าเป็นมี่ 90 Poco 120 Red Magic ROG 144 ของกูมีชิป Q1
ๆเอาแล้วเริ่มมาแล้ว
กูแทรก frame rate ได้อะกูลดภาระการ์ดจอลงไปครึ่งหนึ่งอันนี้ไม่ได้มีแค่กับเฉพาะใน
ครับ
iQOO เท่านั้นนะ
ครับ
iQOO vivo oppo OnePlus มีเป็นไปแล้วครับคุณให้ใครอะ PUBG คุณให้ใคร
PUBG เหรอถ้าเอานะเวลาปัจจุบันนี้เลยนะผมให้ Android ทุกคนควรจะรู้ว่า Android 20,000 นะเวลาปัจจุบันนี้เล่นได้ลื่นกว่า iPhone ลื่นได้ยาวนานกว่าความร้อนน้อยกว่า
ไปถัดไป Genshin แล้วกันนะ
Genshin ไปได้
คุณสู้ผมได้เปล่า Genshin
ผมอ่ะเป็นเจ้าแรกที่เปิด120 เฟรมได้
มึงเปิดมากี่ปีแล้ว
ผมเปิดมาได้ประมาณสักปีกว่าแล้วทุกวันนี้อยากเปิดหน้าผู้พัฒนามากเลย
120คุณเล่นได้กี่นาทีอะ
maximum สุดเลยนะ10 นาที
จริงเหรอวะ
จริงคือต้องบอกไว้ก่อนว่า Genshin เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบระดับคอมพิวเตอร์แล้วก็มันเปิด120ได้มาตั้งแต่ iPhone 13 Pro 3 Pro Max มาถึง 14 15พวกนี้มันก็ทำได้ใช่
แต่ได้15 นาทีก็ไม่เอาป่ะวะ
แต่เล่นได้ลื่นอีกลื่นครับ
ในฝั่งของ Android เอาแบบ 25,000 นะทุกตัวจะเปิดได้แค่60แต่เป็น60ที่มีคุณภาพมั้ง คืออย่างนี้ Genshin เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ต้อง optimize ต้องดีจริงๆอ่ะเพราะมันคือเกมคอมเอามาเล่นในมือถือนะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าแบบ
ใช่ ครับ
Dimensity บางตัวดีบางตัวแย่ Snapdragon บางตัวดีบางตัวแย่ถ้าสำหรับผมนะ
ใช่
Genshin เนี่ยผมยังให้ iPhone
iPhone เพราะว่าของ Android เนี่ยไม่ใช่ดูแค่ตัว CPU ให้มันเป็นหลักมันจะมีพวกเรื่องของหน้าจอขนาดจอกราฟิกซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้เข้ามาช่วยแต่ว่าของตัว
ความละเอียดอีก
iPhone เนี่ยที่มันเป็น120เนี่ยมันใช้ซอฟต์แวร์เดียวกันหมด
เหมือนที่แบงค์บอกแหละว่าขนาดหน้าจอมันมีอยู่แค่2ไซส์อะ
มันสามารถที่จะได้รับการ
optimize แป๊บเดียว
ถูกต้องใช่
ของกูนี่เอาตั้งแต่ 6.1 จนถึง 6.9 อ่ะแม่งมีทุกไซส์จุดทศนิยม
6 จุด
ไม่ต้องไล่มึงไล่ไม่หมดมึงเชื่อกูก็เลยเป็นที่มา
<laughs>
optimize ยากแต่ว่าก็มีบางตัวในงบ 25,000 เนี่ยคุณจะได้พวกการแทรกเฟรมอย่างที่เล่าไปถ้ามันเผลอมีชิปแบบพวก
ครับ ใช่
vivo V2 หรือว่าจะเป็นแบบซอฟต์แวร์เกมพิเศษท
ครับ
ี่มัน boost ให้หรือว่าจะเป็น iQOO ที่มันแบบมีชิป Q1 อย่างเงี้ยจากเดิมที่เราเล่นกันแบบ60มันจะหั่นให้เหลือ 48 แล้วมันจะคูณ3ให้กลายเป็น
48
144 หรือบางตัวหลักการทำงานคือ
144 ครับ
60 เหมือนเดิมแหละแต่เบิ้ลให้2เท่าเป็น
120 ใช่
120นะครับสำหรับมือถือ gaming แต่ว่า 25,000 เนี่ยมันน้อยรุ่นนะครับแต่เอาเป็นว่าเราคุยภาพรวมนะตอนนี้ถ้าเป็น Genshin Impact ถ้าไม่นับ iQOO ผมว่า iPhone 50,000 กินหมดในเรื่องของแบตเตอรี่ความร้อนตอนเล่นเกมเราคุยไปแล้วถ้าเอาแบบเล่นแบบยาวๆเล่นแบบนานๆ
iPhone ครับผม
Android 25,000 กับ iPhone 50,000 ผมให้เลยแบบเอา Pro Max มาคุยนะแบงค์ว่าใครดีกว่ากัน
เอาเวลาปัจจุบันนี้สำหรับเกมทั่วไปถ้าเอาเหมาเลยตอนนี้เนี่ย Android ดีกว่า
จริงเหรอ
ก็แตกต่างกันอยู่ประมาณนึงถ้าสมมุติไม่ต้องสมมุติหรอกแบตเตอรี่เฉลี่ยของ Android นะเวลาปัจจุบันเนี่ยจะลดไปที่ 16-20% ต่อชั่วโมงตัว
ใน 1ชั่วโมง
iPhone แบตเตอรี่มันจะลด 20 บวกๆต่อเกมอยู่แล้วต่อให้มันเป็นเกมเบาๆอย่างเกม ROV แบตเตอรี่ของ iPhone มันจะลดเยอะกว่าด้วยชิปที่มันแรง A17 Pro นั่นแหละผมว่าทุกวันนี้ถ้าเอาแค่แบบแบตเตอรี่ Android ได้เปรียบกว่า
บางตัวมีฟีเจอร์ bypass ด้วยว่ะ
คือเราไม่ต้องมานั่งรอชาร์จเป็นชั่วโมงแต่เราใช้เวลาแค่ 18 ถึง 30 นาทีในการชาร์จเพื่อที่จะเอามาเล่นต่อได้อีก 8 หรือ 9 ชั่วโมงอ่ะนี่คือความคุ้มค่าของ Android
สมาร์ทโฟน Android เนี่ยใช้แบตเตอรี่ gen ใหม่ที่ Life Cycle เนี่ย2เท่าแล้ว
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาเคลมกันมา 3-4 ปี
ครับโอ้นาน
ประเด็นคือมิลลิแอมแบตเยอะขึ้นขนาดบางลงรอบชาร์จเพิ่มขึ้น 2 เท่าคือเทคโนโลยีแบตเนี่ยผมว่า
เพิ่มขึ้น
iPhone แพ้ Android ยับยับเลยนะ นี่คือจุดหนึ่งนะ แม้ว่า Android จะถูกกว่าเท่าหนึ่งอ่ะ
เป็นเท่าตัว
ก็ยังดีกว่า
ใช่
ก็แชร์ได้ฟังกันใน part นี้
ใช่เนี่ยถ้าคุณทิมคุกมาดูคลิปนี้คิดแล้ว
โดนฟ้อง อีก part หนึ่งแบงค์นี่ part สุดท้ายละ part การถ่ายรูปกับวิดีโอซึ่งพูดแบบภาพรวมเลยนะ
ครับ
ในราคานี้ถ้าเป็นการถ่ายรูปโดยส่วนใหญ่ iPhone แพ้ คือมันจะแพ้เนี่ยแพ้แค่เรื่องของ
ครับ
resolution นะครับ อย่างเลนส์หลักอะ iPhone 15 Pro กับ 15 Pro Max เป็น 48 ล้าน
ครับผม
สมาร์ทโฟน Android สตาร์ทกันเลยนะ 50 ล้าน รูรับแสงที่กว้างแล้วก็บางตัวเนี่ยได้เซ็นเซอร์ 1 นิ้ว ซึ่งใหญ่มากๆ นี่ต้องยอมรับว่าแบบมือถือ Android แม่งไปไกลแล้วเรื่องของการถ่ายรูปบางตัวไป
ใช่
co กับ Leica Hasselblad Zeiss
ไซส์เลนไซส์คนละไซส์
อ๋อ
เดี๋ยวก็คิมิโนโตะกันอีก
กูว่าตัดต่อเล็งไอ้เหี้ย
แม่งเผลอๆตัดหน้ามึงมาชนกูจริงๆนะ
ผมว่าถ้าเป็นภาพนิ่งนะ ผมว่า Android ชนะหมด
Android ชนะ
ยังไม่รวมถึงลูกเล่นในการถ่ายรูป แม่งจบเลย
ได้หรือบางตัวซูมไกล
ถ้าเอาเรื่องซูมนะ จริงๆ แล้ว iPhone ไม่แย่นะ
อืม
ผมชอบอย่างหนึ่งใน iPhone ในเรื่องของการซูมคือ feeling การใช้
ครับ
Android เนี่ยตัวไหนที่แบบเขาว่าซูมไกลเหี้ยๆแบบ100เท่า120เท่าอะไรเงี้ย iPhone เนี่ยน่าจะ 25 เท่า
อืม อืม 25 เท่าใช่
ใน 15 Pro Max แต่อยากจะบอกว่า feeling การซูมของ iPhone แม่งดีจริงเขาเรียกว่านิ่งแล้วก็ไม่สู้มือมันตามมือเลย
อ๋อตำแหน่งมันจะเป๊ะ
ใช่ มันหันคือมันตามมือเลยปืดแต่ของ Android อ่ะมันเหมือนแบบไหนมันจะแวะกึกกึกนิดนึงกลางทาง iPhone ทำ feeling มาได้ดีกว่ามากๆ คุณภาพที่ได้ผมว่า
ครับ
iPhone อ่ะชัดทุกระยะ แต่ Android เนี่ยจะชัดระยะประมาณสัก 30 หรือ 40 นี่แหละ แต่พอแบบแตะหลักร้อยแล้วอ่ะแต่ละคนก็วุ้นเหมือนกันหมด
อืม
ผมว่าผมให้ iPhone เหนือกว่าถ้าเป็นเลนส์ซูม อีกเลนส์หนึ่งคือเลนส์ Ultra Wide อันเนี้ยผมให้เหมือๆกัน บางตัวเนี่ยใน rate ราคา 25,000 ในสมาร์ทโฟน Android มันจะไม่สามารถที่จะ auto focus ได้ นี่พุ่งตรง หรือความกว้าง Android แพ้ iPhone อยู่แล้ว
ครับ
iPhone แม่งสมชื่อ Ultra Wide เลยกว้างแบบกว้างสะใจอ่ะแล้วคนใช้ Ultra Wide เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา concern เลยคือความกว้างก่อนเลยคมไม่คมไม่รู้กูขอกว้าง ถ้ากว้างให้กูได้กูชอบ
ใช่
คุณมา iPhone เลย ใน rate ราคา 25,000 ไม่มี Android ตัวไหน มุมมองกว้างเท่ากับ iPhone แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แคร์ความกว้างมากคุณแคร์การ
iPhone อืม
auto focus คุณแคร์ Dynamic Range คุณแคร์การถ่ายกลางคืน หลาย ๆ ตัวใน rate ราคา 25,000 ใน Android ก็ให้ได้ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่า iPhone นั่นเอง
อืม
ส่วนงานวิดีโอตัดจบเลย
iPhone ชนะ
iPhone ชนะสายวิดีโอครับไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว
อืม
มันจบในตัวมัน อาจจะมีอยู่แค่บาง part อะที่แบบมันแพ้
อืม
ถ่ายนานๆกลางแจ้ง
เออ
เอาไปไลฟ์แล้วแบบต่อ power bank ให้มัน แล้วแบบมันร้อนเกิน
มันร้อนเกินเปิด 5G ถ่ายอะไร
แต่ในการสมาร์ทโฟน Android เนี่ยมันมีวิธีการที่ฉลาดหลาย ๆ ตัวไม่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างบางตัวเนี่ยเวลาเราถ่ายนาน
ก็
ๆ ใช่ปะมันจะแอบตัดหน้าจออ่ะสมมตินะคุณถ่ายวิดีโอแบบนี้ แล้วข้างหน้าไม่มีใครมอนิเตอร์ มันถ่ายอย่างเดียวอะสักพักหนึ่งอะพอมันจับได้ว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังอะมันจะหรี่จอตัวเองลงเว้ยเพราะสุดท้ายแล้วยังไงคนก็ไม่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ได้ทั้งถ่ายนานขึ้นประหยัดแบตลง
ร้อนน้อยลง
ใช่ แต่ถ้าเป็น
ใช่
iPhone เนี่ยจริงๆไม่ต้องคนอยู่ไม่อยู่หรอกเดี๋ยวมันดับของมันเองเพราะมัน
เออมันตัดไม่ใช่มันดับ
แล้วมันก็จะตัดนะครับ ก็มีตัว 15 Pro นี่แหละที่ไม่ค่อย
อืม
work ในการถ่ายกลางแจ้งยาวๆ ติดต่อกัน ถ้าถ่าย short clip สั้นๆอะได้ แต่ถ้าถ่ายยาวๆอะน้องร้อนแล้วก็ตัด แล้วก็มีหลาย ๆ ครั้งนะ ถึงขั้นที่แบบว่า ไม่ยอมให้ใช้งานกล้อง
เคยเห็นอยู่มันจะขึ้นแจ้งเตือนมาเลย
แต่ว่า 15 Pro Max ไม่ค่อยเป็นนะครับส่วนใหญ่เป็นกับตัว
อืม
15 Pro เท่านั้นในเหรียญราคา 50,000 นะ ถ้าให้คะแนนเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นภาพนิ่งนะ ผมว่าเหมือนกัน เลนส์หลักเนี่ยผมให้ Android 25,000 เลนส์ tele เนี่ยผมชอบ iPhone มากกว่าในเลนส์ราคา
iPhone
50,000 เลนส์ Ultra Wide ผมชอบ iPhone มากกว่านิดนึงในราคา
iPhone
50,000 ส่วนใหญ่แล้วนะเลนส์ Ultra Wide ใน Android 25,000 มันไม่ค่อยโหดมากมันจะไปโหดคือพวก
ใช่
3-4 หมื่น ส่วนงานวิดีโอ iPhone 50,000 หมดเลย
ใช่แต่เราต้องคิดเอาว่ามัน25,000 กับ 50,000
กับ 50,000 Android 25,000 ถ้าเทียบ Quality วิดีโอนะ ผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก 70%
70นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ
ผมว่ากลางๆว่ะ ถ้าเป็นสายวิดีโอจริงจังอ่ะ การเพิ่มเงินจาก 25,000 มาเป็น 50,000 เพื่องานวิดีโอสำหรับผมนะ คุ้ม อีกด้านหนึ่งในการถ่ายวิดีโอที่เราต้องการก็คือเรื่องของ storage storage เนี่ย ถ้านับ storage เริ่มต้นเมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่า 50,000 บาท
ครับ
ถ้าเป็น 15 Pro ก็จะได้ตัว 512 หรือ 256 เป็นขั้นต่ำ ถ้าเป็น 15 Pro Max ก็จะได้แค่ 256 นะครับถ่ายวิดีโอยาวๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็โอเคแหละ
256 ใช่
ชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงเนี้ยก็พอได้ แต่ถ้านานกว่านั้นหรือมากกว่านั้นเนี่ยจะต้องอัปเกรดขึ้นไป
ครับ
512 ขึ้นไป
อืม
แต่สมาร์ทโฟน Android เนี่ยถ้าใน rate ราคา 25,000 นะ ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยจะเป็น 512 กันแล้ว
ใช่
Android แม่งเซ็ตมาตรฐานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะว่าแบบทุกคนจะต้องเป็น 256 พอมาปีนี้ทุกคนก็เซตใหม่ว่าเป็น
ก็เพิ่มเข้าไปอีก 512
512 เชี่ย128 นี่มันน้อยมากนะสำหรับเรือธงแบบใช่
น้อยน้อยจริง
แต่ว่าคุณจะซื้อความจุไหนถ้าเขาไม่รักเขาไม่ตอบอยู่ดีครับ
ใช่
นั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ทดแทนได้นะ iPhone ไม่ใช่แย่นะทดแทนได้โดยการที่คุณซื้อ
เออ
external SSD จิ้มตูด Record ผ่านแอปกล้องก็ได้หรือจะผ่านแอปที่แนะนำก็คือ
อืม อืม
Blackmagic Camera ซึ่งฟรีได้เลย
ครับ อืม
นะครับเอาไปทำงานต่อที่บ้านอะไรเงี้ยสบายสายตัดต่อชอบกันนี่คือในงานของวิดีโอ
ใช่เพราะว่า
อย่าง Android บางตัวครับ speed มันวิ่งอยู่แค่แบบ5 Gigabit per sec แต่ถ้าคุณ Record เข้า external SSD อะเราไปจิ้มคอมอะส่วนใหญ่จะวิ่งกันเลยที่ 10 Gigabit ก็คือก๊อปงานไวขึ้นกว่าเรือธง Android นะ 2 เท่าแล้วยิ่งเป็น
ครับ
iPhone เนี่ยสายตัดต่อส่วนใหญ่หรือว่าสายกราฟิกส่วนใหญ่ใช้ Mac อยู่แล้ว AirDrop เลยปรูดเออ
ง่าย ง่ายกว่าเดิมอีกเรื่องประกันณเวลาปัจจุบันนี้ของ Android เนี่ยให้มาเยอะกว่าของ iPhone ของ iPhone ถ้าเกิดคุณอยากได้ประกันเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินซื้อตัว
จริง
Apple Care Plus
จักบาท
ที่เพิ่มมูลค่าไปอีกประมาณ 7,000 บาท ซึ่งแต่ของ Android เนี่ยประกันจอบ้างประกันเครื่องบ้างประกันตกน้ำตกเหวอะไรก็ได้หมด2ปี
เออ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสไตล์ที่แบบต้องการมือถือทนๆ ประกันเยอะๆ
อืม
ในประกันตัวเครื่องที่แบบใช้งานได้จริงนะ Android อ่ะให้ได้เยอะกว่าแต่ผมคิดอีกแง่หนึ่งแบงค์
ใช่
เมื่อวานอ่ะผมเพิ่งไปช็อป Apple มา
อืม
เอา MacBook ไปเคลมของแสนกว่าบาท ย้ำนะว่าของประมาณ150,000เคลมอ่ะเขาไม่ถามสักคำ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ถามจัดการให้เลย
ส่งคืนปุ๊บก็คือจัดการเลยอืม
ใช่นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Apple อ่ะจ่ายแพงก็จริง
แต่ได้คุณภาพ
สุดๆ
ใช่ครับ
โอเค ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกของเซตนี้อาจจะเป็น Android 10,000
เออ
กับ iPhone 50,000
โอ้
หรืออาจจะเป็น Android 5,000 iPhone 15,000 ถ้าอยากดูคอมเมนต์ขอมาเดี๋ยวทำให้
ใช่
นะครับ หรือว่าจะเป็นการทดสอบเกมเพิ่มเติมของ Android ในราคาไหน เล่นเกมในราคาไหนก็สามารถไปตามดูได้ที่ช่อง
ครับ แบงค์เก็ตจ๋าครับผม
วันนี้ผมตั้มกับแบงก์กาจูลาไปก่อนแล้วกัน รายการเราชื่ออะไรนะ
กูรูจ๋า
กูรูจ๋า
เออ
ป่านะโก
<laughs>
เจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมตั้มกับแบงค์ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ